เอ่อ มารีวิวอีกครั้ง เพย์ สาม แปลงและลงเกม ห้าร้อยกิก นะ สี่จุดแปดแปด มาดูตัวเกมที่ลงกัน เกมก็เปลี่ยนแปลงเรื่อยๆนะ เริ่มจาก อีมูเกมบอย อีมูเกมซูเปอร์แฟมิคอม นินเทนโด ฟรีช็อป มัตติแมน ที่เหลือก็ตามรูปเกม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบหนึ่ง สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบหนึ่ง ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบหนึ่ง สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบหนึ่ง สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด อ่ะตามนี้นะครับเกมก็อย่างที่บอกจะเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆบอลยังเป็น สองหนึ่ง อยู่นะเพราะว่าลีกมันยังไม่เปิดเปิดแล้วถึงจะอัพเป็น สองสอง สนใจก็ ทิ้งคอมเมนต์เดี๋ยวมาตอบครับ โอเคครับ